สวัสดีครับผม 23 ธันวา 2566 ครับ อันนี้เรามาดูในโรงงานเราบ้างครับ ประกอบประตูพระธาตุอยู่ด้านหน้า อันนี้ด้านหลังในโรงงานครับ เป็นบานโมเดิร์นไม้มะค่าฮะ ไม้มะค่าแท้ครับ ไม้มะค่า งานรับประกันครับ ไม่ยุบไม่ห่างไม่บิด ไม่หาวไม่งอ ไม่โค้งครับ บิดงอโค้งเปลี่ยนคืนได้ครับนี่ครับ สวยๆแบบนี้นะครับ งานไม้มะค่าเกรดพรีเมียมครับ ขอบคุณลูกค้ากรุงเทพนะฮะที่นี้ ลูกค้าบางกะปิครับ สั่งมาทั้งหมดหนึ่งชุด อันนี้ คู่หน้าแล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวข้างฮะ เป็นไม้ระแนงเหมือนกันฮะช่างกำลังทำอยู่ครับ กระจกข้างในและไม้ระแนงอยู่ข้างนอกครับตัวนี้สวยๆนะฮะ งานรับประกันคุณภาพครับมาครบจบทีเดียวฮะงานตรงปกครับไม้มะค่าสวยๆเลยครับ สนใจติดต่อ เพจมะปรางค้าไม้เดี๋ยวเราจะมีลดให้ฮะเดี๋ยวลดให้ 30%แล้วฮะ ประตูหน้าต่างวงกบสั่งตอนนี้ลด 30%ฮะ เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับลูกค้าครับใครสั่งผมลดให้ 30%แล้วครับจากยอดครับ ยอด 10,000คิด 7,000ลดให้ 30%นะครับ บานมะค่างานตรงปกให้สวยแบบนี้ครับ โอเคนะครับ ประจำที่ 23 ธันวา 2566 ครับ โอเคนะครับสวัสดีครับผม